สวัสดีค่ะ วันนี้อิ่มมาแนะนำพระเครื่องนะคะ แต่สำหรับคลิปนี้นะคะ มีลูกค้าโอนมาปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื่องจากว่าก่อนหน้านี้ทุกท่านก็จะเห็นว่าอิ่มเอาลงโพสต์ก่อนนะคะ ก่อนที่จะทำคลิปนะคะ อันนี้จะเป็นเหรียญเม็ดยานะคะ หลวงปู่แสนวัดบ้านหนองจิก เป็นเหรียญรุ่นแรกนะคะ ท่านที่เคยซื้อพระอิ่มนะคะมา หรือว่าเป็นลูกค้าอิ่มมานานหลายปีก็คงจะเห็นว่าหลายปีก่อนเนี่ยอิ่มจะเล่นสายอีสานนะคะ ก็คือหลวงปู่แสนหลวงปู่สออะไรเงี้ย หรือว่าหลวงพ่อคูณเนี่ยก็คือเป็นสายอีสานอยู่แล้ว ซึ่งหลวงปู่แสนจะมีวัดบ้านหนองจิกเนี่ยมียุคหนึ่งที่ท่านดังมากๆ แล้วเป็นจุดที่พีคมากๆในการเล่นพระนะคะในยุคนั้น แล้วทีเนี้ยต่อมาปัจจุบันนี้ท่านมรณภาพแล้วนะคะ ก็อายุก่อนท่านมรณภาพประมาณ 113 ปี อันนี้อิ่มเอามาให้ดูค่ะ ให้ดูว่าอิ่มจริงๆแล้วอ่ะเป็นพระที่อยู่ในซองฟลอยด์อ่ะหลายปีเลย แล้วอิ่มไม่ได้ทำคลิปเลย เพราะว่าเราไม่อยากจะแกะซอง อยากให้ลูกค้าลุ้นเลขเอาอย่างเงี้ยนะคะ เพราะส่วนใหญ่แล้วเขาจะชอบไปลุ้นเลขเงี้ยค่ะ ทีเนี้ยอิ่มก็ไม่กี่วันก่อนอิ่มก็ตัดสินใจแกะแล้วก็ลงโพสต์ ก็คือเนี่ยจะตัดฟอยล์เขาจะมีซองฟอยล์อย่างนี้มานะคะ แล้วให้เราไปลุ้นเลขจะมีเลขโค้ดด้านหลังนะคะ ค่ะ ก็เอามาให้ดูเฉยๆนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจพระเครื่องอื่นๆ สามารถทักไลน์ได้นะคะ หรือว่าให้หาพระเครื่องแบบไหนก็ทักมาได้เลยนะคะ ทั้งแชทนะคะ Messenger นะคะ อิ่มจะแจ้งรายละเอียดไว้ใต้คลิปนะคะ มีแชทไลน์นะคะ เบอร์โทรศัพท์Messenger Facebook พระเครื่องของอิ่มนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ สวัสดีค่ะ